สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะครับ เดี๋ยววันนี้นะเฮียอาร์มจะพามาดูรถตู้เก่านะครับโตโยต้านะฮะตากลมนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สอง แอล นะฮะ คันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าผมเก็บงาน service เครื่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ก็จะเหลือแค่ อ่าเก็บถ้าไปเก็บงานเพิ่มก็คือภายในนะ ภายในแล้วก็ไปติดตั้งระบบแอร์นะครับ แล้วก็สีภายนอกประมาณนี้ครับ นอกนั้นผมเก็บงานให้หมดแล้ว ช่วงล่างแน่นนะ ยางดีสี่เส้นนะครับ แล้วก็เครื่องผมเก็บงานเรียบร้อย ระบบความร้อนไม่ต้องเป็นห่วงเลยฮะ คันนี้ทำใหม่หมดเรียบร้อยแล้วหม้อน้ำหม้อน้ำก็เปลี่ยนใหม่หมดนะฮะ นี่ครับ ก็รอแบบนี้นะครับ เจ้า แอล เอช ตากลมนะฮะ นี่ rack หลังคาพร้อมครับ สายคลาสสิก สายเรโทรนะฮะ แล้วก็สาย camper van นะครับ ก็ ติดต่อมาได้นะ คันนี้จะขายราคาเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ เอกสารครบพร้อมโอนครับ ภาษี หกเก้า นะฮะ ย้ำนะครับว่าผมเก็บเครื่องมาจบเรียบร้อยแล้วนะฮะ สีสันรอบคันผมให้แค่พอใช้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สีมันก็ไม่ได้แย่นะฮะ ไปติดตั้งเก็บเพิ่มเติมก็มีแค่ภายในครับ หลักๆคือภายใน แล้วก็ไปติดตั้งระบบแอร์นะฮะ นอกนั้นไม่ต้องทำอะไรนะ รถพร้อมใช้อยู่แล้วนะ วิ่งทางไกลได้นะครับ คันนี้พร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมภายในครับ ภายในก็ประมาณนี้นะครับ แผงคอนคอนโซลคอนโซลก็ไม่มีแตกหักไม่มีอะไรนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็จะมีมีผุนะครับ ต้องต้องบอกก่อนนะ ที่ประจำของรถตู้ทุกคันไม่ว่ารุ่นไหนนะฮะ นี่นะ มีตรงนี้นะครับ ก็ไปเคลียร์สีเอาฮะ เก็บงานต่อเอานะครับ อีกฝั่งนะครับ ย้ำนะครับว่ารถพร้อมใช้งานทางไกลนะครับ ภาษี หกเก้า นะฮะ ผมเก็บงานเครื่องไปแล้วนะครับ คราวนี้มันก็จะเหลือแค่ สีนะครับ นี่เบาะหน้านะ เหลือแค่สีก็ไปติดตั้งระบบแอร์นะครับ แล้วก็ภายแล้วก็ทำภายในนะฮะ นี่นะครับ อันนี้เบาะภายในนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็เป็นเบาะติดรถมานะ ลายกระดูกงูนะครับ นี่นะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ฝ้าเพดานก็ประมาณนี้นะฮะ ครับ ก็ตามอายุครับ รถอายุเยอะมากๆนะครับ แต่ว่ามันยังคงสภาพขับได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะ นะครับ ก็สนใจยังไงก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปด นะครับ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาต่อรองได้นะฮะ พร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยครับ ค่าส่งตามระยะนะครับ ตามเงื่อนไขที่กำหนดนะ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูครับ ครับผมเครื่องรหัส สอง แอล นะครับ แห้งๆแบบนี้นะครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายนะซีลต่างๆ ผมเปลี่ยนเรียบร้อยนะหม้อน้ำเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ สายพงสายพานนะสายพงสายวิ่งเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ย้ำนะครับว่าคันนี้เครื่องดีนะครับ ผมเก็บงานเครื่องใหม่หมดเรียบร้อยแล้วนะฮะ มันมีเปลี่ยนลูกปืนมีหลายรายการครับมีใบเสร็จให้ชมนะฮะ เพราะฉะนั้นเครื่องจบครับช่วงล่างจบครับ ผมบอกก่อนนะฮะ นะครับ เครื่องก็นิ่งๆแบบนี้นะ ไม่มีปัญหาความร้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เครื่องรหัส สอง แอล ดีเซลนะฮะ นี่ครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปด นะโทรหาเฮียอาร์มได้ครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคาต่อรองได้นะครับ แอล เอช ตากลมนะครับ หายากนะตอนนี้ รถผมต้องบอกก่อนนะว่ารถพร้อมใช้ครับ เดินทางไกลได้สบายนะครับ พร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยยางดีสี่เส้นนะครับ นี่ครับ สายคลาสสิกสายเรโทรนะฮะ แล้วก็สาย camper van นะครับ ลองดูครับ ครับ ที่จริงตัวรถไม่ได้ขี้เหร่นะ สีสีสันก็ยังใช้ได้นะ แต่ถ้าให้ดีให้กิน clean เลยผมว่าไปเก็บอาบน้ำใหม่ครับ เพราะยังไงมันต้องปะผุตรงซุ้มล้ออยู่แล้วนะฮะ ภาษีก็หกเก้านะครับ สนใจไงโทรหาเฮียอาร์มได้ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม